สวัสดีค่ะทุกคนนี่วันนี้นะคะ สาวเนยจะพาทุกคนไปหาของป่า ไปเลยค่ะ ไปดูซิว่าในป่าเนี่ย หลังบ้านสาวเนยยังมีอะไรดี ตามมาเลยค่ะ โอ้โห วันนี้นะคะใส่ชุดสีเขียวนะคะ เข้าคอนเซปต์เลยนะคะ มาจ้า นี่ทุกคนมาดูใกล้ๆ และนี่ก็คือของป่าที่สาวเนยว่านะคะโอ้ยดูสิทุกคน นี่ค่ะ แต่ว่าลูกนี้เราจะยังไม่เก็บนะคะ เราจะเอาไว้ก่อนอุ้ยสวยมาก นี่ ทุกคนดู ฟักทองจ้า และนี่ก็คือฟักทองที่สาวเนยปลูกไว้นะคะ ยังไม่หมดทุกคนค่ะนี่มาดูตรงนี้ โอ้ย ทุกคนดู นี่โอ้โหลูกใหญ่มากทุกคน นี่ โอ้ยยกให้ดูเลยนะคะ นี่ทุกคนจ๋า โอ้ ทุกคนดู และนี่ก็คือฟักทองที่เราจะมาเก็บผลผลิตกันวันนี้นะคะ เฮ้ย โอ้ย ทุกคน ว้าว ดูสิคะ ลูกใหญ่มาก นี่จ้า ฟักทองสดๆจากสวนของสาวเนยเองนะคะอุ้ยจะบอกว่าฟักทองพันธุ์เนี้ยเขาเรียกพันธุ์หนังคางคกไหมเนยจำไม่ได้นะคะ มันมากทุกคนเนี่ย ฟังเสียงเคาะ ยังไม่หมดนะคะ นี่ทุกคนดูยังมีตรงนี้อีกลูกนึงนะนี่แต่ว่ายังไม่แก่นะคะนี่ อุ้ยผิวสวยผิวเงามากทุกคนนี่ เห็นไหมคะ ยังไม่หมดทุกคนจ๋า ยังไม่หมดนะคะ ยังมีอีกนะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยนะคะโอ้ยเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนนะ ลูกใหญ่มาก นี่ทุกคนมาดูใกล้ๆค่ะ ยังมีอีกนะคะ ทุกคนดู โอ้ย สวยมาก นี่ให้ทุกคนเห็นใกล้ๆ ว้าว ทุกคน ทุกคนดู เดี๋ยวนะ เฮ้ย ว้าว นี่ค่ะ นี่ทุกคนฝักทอง สวยมากเลยอ่ะเนี่ย ทุกคนดู โอ้ยใหญ่กว่าหน้าอีกนะคะเนี่ย ฟักทองสดๆจากสวนค่ะ เอามาวางแล้วนะ สองลูกนะคะ ยังไม่หมดทุกคนจ๋ายังมีอีกนะคะนี่ตามมาดูเลยค่ะฝั่งนี้ทุกคน โอ้ยรกมากนะคะ เดี๋ยวต้องบอกให้พ่อบ้านตัดนะคะนี่ นี่ทุกคนจ๋า อยู่ในป่านะคะ โอ้ แต่จริงๆแล้วลูกนี้เหมือนจะ น่าจะยังอีกสักหน่อย นี่ค่ะ เดี๋ยวลูกนี้เนยจะเอาไว้ก่อน ลูกนี้ยังไม่ได้แต่ที่เห็นเป็นผิวแบบนี้ เพราะว่าแมงเต่าทองกัดผิวนะคะ ทุกคน แมงเต่าทองกินผิวนะคะ ผิวเลยเป็นแบบนี้ อันนี้เดี๋ยวเนยจะเอาไว้อีกสักหน่อยนะคะ ยังไม่เก็บนะคะ อันนี้ยังได้อีกนะคะ และนี่ก็คือสวนฟักทองของสาวเนยค่ะ นี่ทุกคนดู เห็นรกๆแบบนี้นะคะ ผลผลิตงอกงามมาก นี่จ้า ว้าว และนี่ก็คือฟักทองสดๆจากสวนของเราจ้า เดี๋ยวต้องเอาไปแกงนะคะ แล้วก็เอาไปทำบวชฟักทอง เอาไปทำขนมฟักทองด้วยนะ บ๊ายบาย อุ้ยหนักมากเลยค่ะทุกคน ขอวางก่อนนะ หนักมาก นี่ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ สาวเนยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อุ้ยทุกคนดูสิคะ นี่ ลูกใหญ่มากเลยอะ่ะ อุ้ยลูกใหญ่มากทุกคนดูสิคะเนี่ย และสำหรับวันนี้นะคะ สาวเนยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย มาเจอกันคลิปหน้านะคะอุ้ยฟักทองลูกใหญ่มาก